ตัดใจไม่ไหวทิ้งเธอไม่ลงไม่รู้ฉันเป็นอะไรเพียงแค่คิดหัวใจก็สั่น
ไหนบอกว่าจะไม่มาไง สวัสดีค่ะคุณหญิง ไหนคุณต้นบอกว่าจะไม่มางานนี้ไงคะ
ผมต้องมาดูแลคุณย่านะครับพอดีท่านยืนยันว่าจะมาให้ได้ผมก็เลยมาเป็นเพื่อน
ทำไม เธอเป็นเจ้าของงานเหรอถึงได้มาถามนู่นถามนี่ให้มันวุ่นวายเล่น
ที่อันถามอ่ะก็เพราะว่าจะได้บอกเจ้าภาพให้จัดที่นั่งให้ไงคะ
อ้าวคุณสุภกิจ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณต้นน้ำดีเลยวันนี้ที่เจอคุณนะ ภรรยาผมอยากจะโฆษณากับหนังสือของคุณนู่นฮะอยู่นู่นครับ สวัสดีครับคุณหญิง
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวผมขอตัวพาคุณต้นน้ำไปสักครู่นะครับ
เชิญเลยค่ะ
เชิญครับเชิญ
ผมขอตัวกันนะครับคุณย่า
ไปเถอะลูก แต่งชุดอะไรของเธอเนี่ย เปิดนู่นเปิดนี่ที่แรกฉันเห็นนะฉันนึกว่าเป็นผู้หญิงบาร์
ชุดนี้ อันซื้อมาจากห้องเสื้อคุณโจ้เลยนะคะ
ความจริงคนที่เลือกมาใส่นี่มันต้องคิดนะ สมองนิ่มอย่างหล่อนเนี่ยคิดแต่ว่าแต่งยังไงมันจะเด่นที่สุดในงาน ถึงจะแก้ผ้ายังยอม
ถ้าคุณหญิงไม่ชอบอ่ะคราวหน้าอันไม่ใส่มาก็ได้นะคะ
โอ้นี่ไม่ต้องมาเอาใจฉันเลยอ่ะ คนเราเนี่ยเราไม่ถูกชะตาต่อให้โกนหัวบวชชีมันก็ชังน้ำหน้าอยู่ดี คนทะเยอทะยานอย่างหล่อนเนี่ยนะฉันจะเตือนไว้เลย สัญชาติลิง ลองปีนป่ายที่สูงมันก็ยังเห็นเป็นลิงชัดอยู่นั่นแหละ คนไฟต่ำถึงจะตะกายสูงยังไงล่ะ ก็ออกลายอยู่นั่นแหละให้รู้ไว้ซะด้วย
สวัสดีค่ะคุณหญิง
สวัสดีค่ะ
สบายดีนะคะ
สบายดีค่ะ
อ้าวเท้าคุณพี่เป็นไรล่ะคะ
อ๋อพอดีไปลื่นหกล้มหน่อยนะคะ
อ๋อเดียนว่าจะไปกราบก็ไม่ว่างสักทีนี่คุณโตก็มาด้วยนะคะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะเชิญค่ะค่ะ เดินดีๆค่ะ
ปกป้องกันดีนักนะ คอยดูให้ดีนะ ฉันจะปีนขึ้นบนหอคอยงาช้างของแก จิกกระบาลนางมินให้ล่วงลงมาต่อหน้าแกให้ได้ คอยดู
เป็นไงบ้างคะน้องมีน ตื่นเต้นไหมคะ
ก็นิดหน่อยอะค่ะ
เออ น้องมีนคะ เมื่อกี้พี่เห็นคุณต้นมางานด้วยนะคะ
ฮะ คุณต้นมาด้วยเหรอคะ
เห็นบอกว่าต้องมาดูแลคุณหญิงนะคะ เอะ คุณต้นมาด้วยแบบนี้แล้ว น้องมีน ยังจะกลับกับพี่อยู่หรือเปล่าคะ
คุณอันไม่สะดวกหรือเปล่าคะ งั้นไม่เป็นไรก็ได้นะคะ มินกลับเองได้ค่ะ
ไม่ใช่นะคะ พี่ไม่ได้หมายความว่างั้นพี่แค่ถามเฉยๆนะคะ พี่ยังยินดีที่จะไปส่งน้องมีนเหมือนเดิมนะคะ แล้วตกลง น้องมีนยังจะกลับกับพี่อยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ให้มินกลับด้วยนะคะ มินไม่อยากนั่งรถไปกับคุณต้นอะ
ได้เลยค่ะ งั้นหลังเลิกงานแล้ว พี่มารับนะคะ
ค่ะ
นางลูกแกะ คืนนี้ แกเสร็จฉันแน่ คิดไปแล้วเนี่ยก็น่าแปลกใจเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าคนของบูดัวเนี่ยติดต่อน้องมีนไปได้ยังไง ทั้งที่คุณต้นปฏิเสธไปแล้วนะคะเนี่ย
ช่างนะครับ เขาคงอยากได้ตัวมีนจริงๆอ่ะถึงขนาดสืบจนรู้ว่ามีที่บ้านผม
อ้าวคุณต้นน้ำสวัสดีครับ
สวัสดีครับเสี่ยบรรทูล
สวัสดีแม่เราไม่เจอกันนานเลยนะเนี่ย เอ๊ะ ผมไม่เคยเห็นคุณมางานเดินแฟชั่นโชว์อย่างนี้นานแล้วนะ
ใครจะมาบ่อยเหมือนเสี่ยเหรอครับเดินแบบทีไรอ่ะผมเป็นเสี่ยทุกที
<laughs> โดยเฉพาะงานนี้พลาดไม่ได้เพราะว่า มีของพิเศษ
ของพิเศษ
<laughs> อ้าวก็ นางแบบใหม่ที่ไปถ่ายแฟชั่นลงหนังสือของคุณเล่มล่าสุดเนี่ย ชื่ออะไรนะชื่อ อ๋อชื่อมีนาใช่ไหมอัน
ค่ะ
<laughs>
มีนาทำไมเหรอครับ
โอ้โห ผมสนใจเขาตั้งแต่เห็นรูปหนังสือคุณแล้วแม่หน้านี่ใสปิ้งยังเด็กแท้ๆอยู่เลยนะเนี่ยนะนี่ อายุเกิน20ไหม
เขาจะอายุเท่าไหร่แล้วไม่เกี่ยวอะไรกับเสี่ยด้วย
ว่าโถเกี่ยวสิครับก็ผมกำลังจะติดต่อเขามาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้าของผมไงเขากับผมจะได้เกี่ยวกันไปเกี่ยวกันมาดีไม่ดีจะได้เกี่ยวกันทั้งตัวเลย <laughs> เอ้า
เสี่ยพูดอะไร
เขามีนาไงเอานะสวยใสกันทั้งตัวขนาดนั้นฮะ ผมให้ค่าตัวสูงริบลิ่วเลยนะเพียงแต่ว่าผมขอเรียกมา test เป็นการส่วนตัวก่อนจะได้รู้ว่าเด็กคนนี้ใสจริงหรือเปล่า
คุณต้นอย่าค่ะอย่านะคะคุณต้น
อะไร อะไรคุณต้นฮะ ไอ้แค่ผมจะเอาคนของคุณไปทำงานกับผมเนี่ยนะ ผิดตรงไหนฮะ
แน่ใจนะ ว่าเสี่ยแค่อยากให้เขาไปทำงานด้วยเท่านั้น
อันนี้ก็ไม่รู้ได้นะ เพราะถ้าหากว่าคุณมีนาก็ต้องการทำอย่างอื่นด้วย ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือผมก็ห้ามเธอไม่ได้
คุณต้นอย่านะคะคนมองเต็มไปหมดแล้วค่ะอย่านะคะใจเย็นๆสิคะ
คนหนุ่มเลือดร้อน ระวังนะ ไอ้ความเลือดร้อนเนี่ยมันจะนำภัยมาสู่คุณ
ความตัณหากลับของเสี่ย ก็อาจจะนำภัยมาให้เสี่ยเหมือนกัน ขอตัวก่อนนะครับ
พี่เสียทำอะไรอะ ถ้าคุณต้นรู้เรื่องเรื่องทุกอย่างมันก็จบนะ
ปะโถ่เอ้ยทำเป็นโมโหไปได้ มันจะเก็บไว้กินเองอะสิ ฮะ เอาไว้ว่าแต่คืนเนี่ย ยังไงก็อย่าให้รอเก้อนะจ๊ะคุณอัน
เสียก็หยุดปากมากสักทีได้ไหม ถ้าไก่ตื่นขึ้นมา เสียอดอันไม่รู้ด้วยนะ
ก็ได้โอเคโอเคไม่พูดก็ได้แต่ว่า ชัวร์นะ
ชัวร์ค่ะ หลังงานเลิกแล้วเสียไปรออยู่ที่ลานจอดรถด้านหลังได้เลย
สุดยอดเฮ้ย